ปู่มาแล้วบอกครับ ลูกหลานหน่อยทุกคนกราบนมัสการปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ
เล่นทำลูกหลานอีกด้วยแม่
ครับครับปู่ เป็นไง
เป็นไงลูกหลานพอได้กินได้อยากจะมูบ่ล่ะ
ครับพอได้อยู่ปู่ <laughs> ก็ยังบ่เบิดหนี้เบิดสินดอกปู่เอ้ย
วันนี้
หนี้สินมันหลายอยู่ ครับ อย่างว่าซอยครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างวัดสร้างว่าสร้างศาลาการเรียนให้เรียนให้มันเรียบร้อยนะปู่ ศาลาก็ยังบ่แล้วบ่ครัวหลังคาก็ยังหัวอยู่ปู่เอ้ย
พระคุณเจ้า
กระเบื้องก็ยังไม่เปลี่ยน
ไปเทแล้วพระคุณเจ้า
คุณเจ้าสาธุสาธุอันนี้มนต์ครับผมอาจารย์ ปู่จาก เสวนา ปู่จากเสวนานำละ โอ้
นมัสการเด้อลูก
สาธุสาธุ
พ่อกราบลูกกราบ คุณ กราบ คุณ กราบ กันลูกบ่เอาสีแดงใส่ ให้ปู่นั่นปู่สิให้สูงวด สีแดงกับปู่บ่ถือกัน
ปูมักสีขาวนะ
สีขาวเด้อลูกหลานเด้อ
ครับขอขมาโทษ
เริ่มต้นใหม่
ครับปู่
งวดนี้เป็นงวดที่หนึ่ง
โอ้สาธุสาธุ
ครับครับปู่สาธุสาธุนำครับปู่เริ่มใหม่เลยเด้อ
งวดที่หนึ่งเริ่มต้นใหม่เฮ็ดผิดเริ่มต้นใหม่บัดนี้
วันที่10งวดที่มา
กันมีโชคมีลาภ ปู่ขอหนึ่งลูกพระได้บ่ลูกหลาน
ได้ บอกโลด
หาใหม่ไปอ้อมสร้างตัวเป็นสีแก่ให้เป็นมงส่วนตัวเราได้เด้อ
โอ้อ้อมใหญ่บ่อ้อมสร้างอ้อมใหญ่บ่
อ้อมพ่อเบิ่งพ่องามนี่
โอ้อ้อมแบบพ่ออ้อมโบสถ์ดีบ่
แม่นผู้ใดจะขึ้นไปนั่งเล่นก็ขึ้นไปนั่งเล่นปานเซี่ยวกัน
โอ้
ทายมึงดูว่าไผนั่งอยู่เหนียว ทายมึงดู
ทายบ่
ทายถือ
ทายบ่ถึงแล้วมันพอบ่
ปูดำบ่ค่ะ
บ่
ปูใดเนาะ
ปู่ดำต้ององค์น้อยแล้ว
ปูขาวติปู
บ่แม่น
ปูไผ่บ่ปู
ปูไผ่บ่
ไผเป็นผู้ปั้นสร้างให้ลูกหลานเบิ่ง
โอ้ยน่ะปูไผ
ปูไผ่
มันปูห่ม
ปูพมากบ่จ้ะ
เป็นไดมื้อนั้นคือว่าสิพาลงไปเบิ่ง อยู่กลางทุ่งนามื้อนั้นพาฤาษีหน่อยไป คือจมว่ามันไก่มันฮ้อนติ
เพิ่นไล่ขึ้นมาไหมค่ะ
มันไล่ขึ้นมา
เพิ่นให้แม่ปู่ เพิ่นให้เพิ่น
เลยไปบ่ฮอด
ไผอนุญาตให้เข้ามา
ไปบ่ถือหม่องไปบ่ถือหอม ไปมาล่าให้ไหว คันไปเว้าดีๆขอดีๆเพิ่นบ่ขีนดอกลูกหลา เฮาเฮ็ดหยังแล้วเฮาเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วยบุญเฮ็ดด้วยวาสนา เพิ่นบ่แพงดอก มื้อแลงปู่สิไปเข้าความฝันอีหลาน้อยนั่นล่ะ
อืม
ปู่ไปบอกเพิ่นให้ได้เป็นหยังล่ะ
บ่แพงดอก
ปู่เพิ่นให้คักคือหยังเด้อค่ะมื้อนั้น
คันเฮ็ดก่อน
บ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว
คันเฮ็ดก่อนเลขออกปู่สิถือ
อืม
อ้อมทางประตูเขาทางใดลูกหลาเฮ็ดงามๆเด้อ
อืม
ทางประตูเขาอยู่ทางหัวนั่นล่ะ เฮ็ดเป็นสีแก่ไว้
อืม
ก่อนหวยออกว่าซั่น
เฮ็ดงามๆ
หาไม่หวกไม่สังไพ่ไม่ไผก็ได้ลูกหลา
เออ
เฮ็ดแล้ว มันสิงาม ตีให้มันได้ ห้าขันเด้อลูกหลาเด้อ
ครับ
ตีให้มันกันนะ
หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักสี่หลัก เฮ็ดประตูเขานี่
อืม
เป็นห้าหลักพอดี
ประตูของทางหน้าสร้างบ่
แม่นข้างทั้งขวานี่
โอ้
เป็นปินหน้าไปทางทิศตะวันตก ประตูเขาทางขวา เฮ็ดเป็นห้าหลักมันสิมีประตูเขาพอดี เดี๋ยว เฮ็ดมานี่มานี่มานี่ตีอ้อมเด้อลูกหลาเด้อ คันเฮ็ดก่อน ปู่สิเอาสายไฟ
อืม
เสียกละเพิ่นเสียกมีลวดทั้งใน
อืมเสียกมีลวดทางใน
สายไฟปู
ไฟ
สายไฟแรงสูงกูแล้ว
งวดนี้ลูกหลาน สมมาตั้งขาพะวอพี่แวนเฮินมันยังโบงจากบุนี่ ปู่เสลูกหลานรวยทุกคนอยู่ในนี่
สาธุ
ให้รวยทุกคนบ่ให้ได้จมบ่ให้ได้เว้าบ่ให้ได้ว่า มาแล้ว มือ ขึ้นหาคำมาพ้อกันอยู่นี่ มือขึ้นหาคำมันตรงมาที่เท่าใดปู่บ่รู้
อืม อืมหาคำ
มือขึ้นหาคำพ้อกันอยู่นี่9 โมงเช้า
เก้า
ไปตีใส่ตะเลขตะเบอร์ ให้มาพ้อมาห่มกันอยู่นี่มือขึ้นหาคำ เวลา9 โมงเช้าเด้อลูกหลา มาพ้อกันอยู่นี่ หลาน้อยทายกฤาษีนี่ ปู่แต่มันมีโศกหลายกว่าเก่ามันก็สิได้มาเร็ว
นอนพี่ละปูเอ้ย
นอนพี่ละ
ปูพี่แล้ว
มาพี่มาก่อนลูกหลานเด้อ
ครับครับครับปู
มื้อนี้ ให้ลูกหลานอยู่นี่ มาร่วมถือตัวนี้สร้างถวายน้ำปู่เด้อลูกหลานเด้อ
ครับครับ
มา ฝาบาทมาทายก เอาลูกหลานหลายๆคนเด้อถวายน้ำกันลูกหลาน
ถวายนะครับปู่
ผู้ถวายสารซอยลูกเด้อลูกหลานเด้อ
เป็นหาหกหาเก้าได้อพี่น้องครับ
59
พี่น้องปู่บอกหาเก้าเด้อค่ะ
แต่ว่า59
หัวเลขเก้านำเด้อพี่น้องเด้อ
ลอตเตอรี่ข่อย89
ยังละมัน
ในบาท 157
157 บาท157เด้อพี่น้อง
บ่ขึ้นบ่ลงบ่เปลี่ยนบ่แปลงบ่แงกซ้ายแงกขวาบ่ลงใต้บ่ลงเทิงเที่ยงที่ลีเลข59บ่ตีลังกา ตรงเป๊ะปู่สิกลับมาทวงบัลลังก์ให้ปู่อินดำเราว่างั้นเราได้เรียกอยู่แต่ว่าเราบ่กล้าเขียนลง
59
59บ่ตีลังกาสั่นปูว่า
มากันบ่เข้าใจมาปู่สิเขียนให้มีกระดาษบ่จอมาก็ได้
กระดาษให้ปูนะปากกา
จ้ะคือกันละโมทนาจังซี่
จะเรียกกับตัวนี้เด้อปู่เด้อตัวสีงามปู่
เดี๋ยวค่อยกดเอาดู เห็นบ่อีพ่อเห็นบ่มีของเพิ่นเข้ามาตู้บ่แม่นคำรถคำหัวลูกเลย ไปทำตัวมันมีคู่ดอก
กว่านี้ปู่บ่ให้ลูกหลานหลายตัวหรอก
ครับปู่สาธุปู่
มันบ่มีอัดบ่มีเบี้ยสิซื้อปู่จักอยู่
มันซื้อหลายตัวพอดปู่
ผู้ละคนซื้อหลายเมียก็สิได้หนีแล้วผัวก็สิได้หนีวันนั้นมันสิบ่ได้สร้าง
15
ชัดเจนปู่เอ้ย
ออก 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 ออก
ครับใจปู่ครับ ครับใจแล้วพี่น้องเอ้ย มัน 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 ปัง ปัง โอ้ย เอาคักๆ เลยปู่เอ้ย งวดนี้ บ่รวยงวดนี้จักสิรวยงวดใดล่ะ เอาเด้อ เอาเด้อ
อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่นี่มีแต่เลขตัวเดียว
เออ นั่น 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 นั่น
นี่ปู่ปรึกษากับเพิ่น 15 นี่
โอ้ย
เทวัดทางใต้
อย่าเป็นเลข
เทวัดทางเทิง
อย่าเป็นเลขลบเด้อ อย่าเป็นเลขดังนะปู่
ซื้อแล้ว ให้ลูกให้หลานมีแต่ความสุขความเจริญ อันนี้ปู่ให้สมุนฝ่ายซ้าย จำคำปู่ได้หรือเปล่า
ครับปู่
ตัวนี้ปู่ให้สมุนฝ่ายขวา
52 62
ซื้อตัวนี้ ซื้อตัวนี้ ซื้อแล้วสบายใจ
<laughs>
59 แล้วก็ 95 แล้วก็ 59 งวดนี้ปู่สิมาทวงบัลลังก์คืนให้ฤาษีอินทร์ดำ ปู่บ่ยอมให้ลาวเสียหน้าเสียตาดอกลูกหลา ปู่เชิญลาวมาสร้างวัด สร้างศาลา สร้างกุฏิวิหารซอย มาทะนุบำรุงพุทธศาสนา เราว่าเราบ่จักมาคันเลขบ่ได้ งวดนี้ปู่รับประกัน ปู่ขาวอยู่นี่ประจำภูมินี้ ปู่ใจลูก
ภูเขา
ให้ได้ ให้แน่นอน
จำไม่ไหวภูเขา
บ่ให้ผิดหวัง ฤาษีดำเอ้ยลูกหลา ปู่บ่ให้ลูกผิดหวังเด้อลูกหลาเด้อ งวดหน้าให้มาหาปู่มือขึ้นหาค่ำ9 โมงเช้าปู่สิถ่าลูกถ่าเต้าอยู่นี่มื้อนี้ปู่สิบ่เคี่ยวหมาก บ่สันหมากสัญญา ปู่สิถ่าสันน้ำฤาษีอินดำมื้อวันที่5เวลา9 โมงเช้าขอให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมีให้ลูกให้หลานเด้อจงมีอายุมั่นขวัญยืน จงมี แต่ความสุข ความเจริญ
สาธุ
เฮ็ดหยังทำหยังให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยอายุ วันนั่ง สุขัง
สาธุ สาธุ
พลังอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าไข้ ขอบคุณเจ้าเอ้ยลูกป่า ลูก มื้อนี้ปู่จะเข้าไปบำเพ็ญเพียรก่อน
สาธุนิมนต์ปู่
ปู่
จะสาธุ
ขอศีลขอทานนำพระคุณเจ้าลูกหลานนี่
สาธ
โอ้ยสาธุเรียนเสร็จแน่นอน
ุ อ่ะแม่ตูยกไปเลย
ให้มันมีลาภสุขสุคนสาธุ
สาธุ
เออ